ตัวหนังสือในแชทไลน์เล็กมองเห็นไม่ชัด เพื่อนๆนะครับลองใช้วิธีนี้ไปตั้งค่า ให้ตัวหนังสือของไลน์มีความใหญ่ขึ้น มองเห็นได้ชัดขึ้น คุยแชทได้ดีขึ้น มาทำพร้อมกันแบบง่ายๆได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ไลน์ เข้ามาแล้วมากดหน้าหลักทางด้านซ้ายล่าง เสร็จแล้วกดไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่า เข้ามาที่หน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง จนเจอกับเมนูแชท ถ้าเจอแล้วให้เรากดเข้าไป เสร็จแล้วให้เรามาดูหัวข้อขนาดตัวอักษร จากตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เป็นขนาดกลาง ก็ให้เรากดเข้าไป เสร็จแล้วก็ปรับขนาดตามความชอบของเราได้เลยครับ อาจจะตัวอย่างนะครับ ผมปรับเป็นใหญ่มากแล้วกันนะครับ เมื่อปรับเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับในหน้านี้ เสร็จแล้วกดย้อนกลับ ต่อไปลองกดเข้าไปที่แชท และลองกดเข้าไปที่แชทเพื่อนสักหนึ่งคนดูนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับ มันก็จะเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้น เราสามารถดูแชทอ่านแชทได้ง่ายขึ้น แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปตั้งค่าเพิ่มขนาดตัวหนังสือในไลน์ได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ